สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหลืออีกสองวันก็เป็นวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะคะ ใส่เสื้อสีแดง
สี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 นี้เขาความรักไหมฮะความรักใช่ไหม
ความรักค่ะความรักเบ่งบาน
เออ ถ้าฝรั่งนี่เขาใช้สีแดงเนาะ
ค่ะ
เออแต่ญี่ปุ่นเขาใช้สีดำ
ความรักเหรอฮะอ๋อทำไมอะคะ
ครับ ในงานแต่งงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาจะใส่ชุดดำไปตอนแรกผมนึกว่าเขาไปงานศพ
ค่ะ
สีดำแล้ววันนี้เขาจะให้ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์อ่ะเพราะมันเป็นสีดำ
ค่ะ อ๋อ
สัญลักษณ์ความรักของคนญี่ปุ่นจะเป็นสีดำ
อืมเป็นอมตะ
เออเออนะต่างกันเออของของฝรั่งนี่จะสีแดงใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
อ่าวันนี้ก็เข้ากับ บรรยากาศเทศกาลนะ
อ่ายังไม่เข้าค่ะยังอีกสองวัน
เอออีกสองวันอ่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็เตรียมตัวรับความรักได้
<laughs>
<laughs> ส่งส่งความรักเราส่งได้ทุกวัน
ครับ
ความรักทางพุทธศาสนาเนี่ยเป็นความรักที่
ครับ
บริสุทธิ์นะอ้ายแต่ว่า
อืม
ความรักแบบหนุ่มสาวอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถือว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์
อ่า เออ
เพราะว่ามันเป็นตัณหาเพราะฉะนั้นเราต้องรักให้เป็นเพราะว่าเราเห็นแล้วเนี่ยเหตุแล้วนี่ว่าความรักทำให้เป็นทุกข์ไง
โน่ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรารับมือกับตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะรักเป็นนะคะเราจะรักเป็นค่ะอ่ะมาที่
อืม ครับ สโลกเซนปริศนาธรรมนะฮะสโลกนี้บอกว่าอย่างนี้ครับครั้นพุทธกาลข้าพเจ้าจมปรัก พระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันข้าเพิ่งเกิด น่าละอายตัวเราช่างบาปหนา พลาดโอกาสเข้าเฝ้าพระศาสดาสโลกที่แต่งโดยพระอาจารย์นิรนามนะฮะแต่ว่าสโลกปริศนาธรรมเนี่ยในฝ่ายมหายานหรือฝ่ายเซนนะเขาอธิบายไว้อย่างนี้ว่าครับว่าพระพุทธเจ้าเคยดำรัสสอนว่าถ้าพวกท่านอยากให้เราอยู่ในโลกนี้ชั่วนิรันดร์ แต่ไม่ศรัทธาในพุทธธรรมที่เราเผยแพร่เราไซ เราจะมีชีวิตยืนยาวไปเพื่ออันใดเล่า ถ้าเราเข้าสู่นิพพาน แล้วพวกท่านถือพุทธปฏิบัติธรรม ก็เท่ากับว่าเรายังดำรงอยู่ในโลกใบนี้ไม่ได้หลบลี้หนีกายจากพวกท่านไปเลยหมายความว่าถ้าเรายังปฏิบัติธรรมของพระองค์พระพุทธองค์ก็ยังอยู่กับเรา ไม่ได้จากพวกเราไป
ค่ะ
ถ้ามัวแต่ไปจมปลักอยู่กับความทุกข์ว่าดูซิเกิดมาไม่ทันเห็นพระพุทธองค์อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นผิด นะฮะ ปฏิบัติธรรมแล้วพระพุทธเจ้าก็ยังจะอยู่กับเรา
อืม ใช่
นะ
ก็เห็นธรรม เห็นตถาคต
เออนั่นไงฮะ
นะคะ แล้วก็การที่เราได้น้อมนำธรรมะมาใช้ในชีวิตเนี่ยนะคะ เราก็จะรู้เลยว่าชีวิตเนี่ยมันมีทางออก
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรม เราก็ไม่รู้ เราก็แก้ปัญหาแบบเราเนาะ แก้ปัญหาแบบชาวโลก
อ่า
แต่ว่ายิ่งแก้บางทีมันก็ยิ่งพันกันวุ่นวายไปหมดเลยยิ่งสร้างปัญหา
อ่า ครับ
ยิ่งก่อปัญหาเพิ่ม
อ่า
แต่พอเรามาเริ่มปฏิบัติธรรม เราใช้ธรรมะเนี่ย เรารู้เลยว่าเราไม่ได้แก้ไปที่ใคร
อืม
เราแก้ที่ตัวเอง
ครับ
พอแก้ที่ตัวเองมันก็จบ
อ่า
ภายนอกก็ยังคงเหมือนเดิม แต่เราเนี่ยไม่เป็นปัญหากับตัวเราเองแล้วธรรมะเราจะไม่รู้เลยว่ามีประโยชน์หรือเปล่า
อ่า ครับ
ถ้าเราไม่เจอกับบททดสอบ ไม่เจอกับปัญหา ถ้าเรามีความสุขดีแล้วเนี่ย
อืม
เราไม่ค่อยนึกถึงธรรมะหรอกใช่ไหมคะ
ครับ
แต่พอเรามีความทุกข์เมื่อไหร่นั่นแหละค่ะ ธรรมะก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะจะทดสอบว่าเราผ่านหรือไม่ผ่าน
ครับ อืม
แล้วเราจะใช้ธรรมะเนี่ยยังไง มันต้องฝึกสติเอาไว้นะคะ แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องราวของการรับมือกับปัญหาที่เข้ามาด้วยธรรมะเนี่ยนะคะ
อ่า
ยังไงก็วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะ ที่เราพูดคุยกับคุณติ๊ก
ครับ
คุณกิตติกรพรสาธิต ไปติดตามกันต่อเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเวลาเราฟังเพลงอะยิ่งเพลงเศร้าเท่าไหร่เขียนให้คนเศร้าขยี้ความเศร้าเท่าไหร่ให้คนจมจมอยู่ความเศร้าเท่าไหร่นี่ถือว่าแบบสุดยอดเลยนะแต่เรารู้ว่ามันก็ยิ่งทำให้คนหาทางออกและไปต่อไม่ได้
อา ครับ อา
มันก็เป็นบาปเหมือนกันเนาะอืมแต่พอเราเราเปลี่ยนคำใหม่เป็นคำที่ให้กำลังใจ
ครับผม ครับครับ ใช่
เราก็จะเห็นเลยว่าก็มีผลต่อคนเหมือนกันนะ
ครับ
คนเขาก็ออกจากสิ่งที่เขาไม่สบายใจได้ แล้วก็สร้างชีวิตใหม่กับเขาได้
ครับผม
งั้นมุมมองเราก็เปลี่ยนไปเลย
ใช่ครับ เพราะอย่างในเพลงเนี้ยจะบอกให้เรารักตัวเอง
อ่า
เราปล่อยมือที่กอดเขามากอดตัวเองดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่า เออ มัน มันมีคุณค่าดีครับ
ค่ะ นอกจากนี้นอกจากเรื่องของเพลงแล้วธรรมะเนี่ยยังช่วยให้เราผ่านพ้นจากเหตุการณ์
อืม
อะไรที่สำคัญสำคัญบ้างไหมคะ
โอ้โฮ จริง ๆ ช่วยเยอะเลยอะครับ
อืม
ถ้าอย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่ผมกระทบกระเทือนใจมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นการที่ เอ่อ เพื่อนในสมาชิกในวงที่เป็นเพื่อนในชีวิตจริงผมด้วย ก็คือคุณตุ้ย เพลกราวเสียชีวิต
อ๋อคุณตุ้ยค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันเป็น มันเกิดขึ้นในช่วงที่ เขาเรียกว่าไงครับ เราไม่ได้เตรียมใจตั้งรับเลย เพราะว่ามันเกิดเป็นอุบัติเหตุ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่า อ่า ในช่วงนั้นเนี่ย เป็น เป็น เป็นวันที่เหมือนวัดใจเลยเหมือนกันว่า เราจะไปรอด ไหม
อื
<chuckles> กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ม
แต่ว่าผมรู้สึกว่าวันนั้นน่ะที่ ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ที่มานั่งตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่าวันนั้นที่ผ่านมาได้มันเกิดจากสติล้วน ๆ เลยเหมือนกันนะครับ ที่ผ่านมันมาได้ครับ กับ
ค่ะ
พื้นฐานอะไรบางอย่างที่ ที่เรา ที่เรา ปฏิบัติมันมาเรื่อยๆอย่างการที่แบบ ไม่ยึดติดในอัตตาการปล่อยวางหรือว่าการที่เราเคารพกฎของธรรมชาติ
อืม
การเกิดแก่เจ็บตายอะไรเงี้ยครับเพราะว่าวันนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยจำได้ว่า มันค่อนข้างเจ็บมากๆผมผมผมจำได้ว่าผมผมร้องไห้แบบเกือบสองชั่วโมงเลยฮะร้องไห้เป็นคนบ้าเลยฮะแบบ
เพราะทราบข่าว
เพราะตอนทราบข่าวครับแล้วก็ ด้วยความที่ว่า เราเองก็ต้องไปไปดูแลเรื่องศพเพื่อนด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเหมือนพอไอ้ช่วงเวลาที่เราร้องไห้จนจนระบายความเจ็บออกมาหมดแล้วเนี่ยเราก็เลยตั้งสติว่าเฮ้ยสงสัยเราต้องไปต่อว่ะ
อืม
เพราะผมผมผมมีโค้ดในชีวิตอันหนึ่งก็คือว่าผมผมรู้ว่าชีวิตมันคือการไปต่อ คือต่อให้ เราไปเจอเรื่องที่มันยากหรือว่าเจอเรื่องอะไรที่แบบว่าที่มันที่มันทำให้เราเป็นทุกข์แต่สุดท้ายมันก็ต้องไปต่อไปต่อในแบบไหนก็ตามอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อืม
รู้สึกว่าวันนั้นมันก็เลยพอร้องไห้เออมันเจ็บมากจริงไม่รู้แต่ว่า ปึ๊บอาบน้ำแล้วก็เฮ้ยต้องไปต่อว่ะต้องต้องไปดูแลเรื่องและอื่นๆที่ก็ต้องจัดการให้กับเพื่อนของเราเพราะว่ามันก็จัดการตัวเองไม่ได้มันไม่อยู่แล้ว
อื
อะไรเงี้ยฮะ
ม
อืม
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันช่วยได้ก็คือ หนังสือเล่มนี้ก็เคยเคยเขียนไว้เหมือนกันว่าการที่เราทำงานมันทำให้จิตเราไม่เอ่อจิตจิตเราไปเจอกับสมาธิอะไรบางอย่างด้วยเหมือนกันซึ่งซึ่งในช่วงที่ตุ้ยเสียฮะ ในในแต่ละวันเนี่ยผมมีงานที่ต้องทำตลอดเลยอย่าง เป็นช่วงที่บังเอิญว่างานมันแน่นด้วยอย่างต้องมีไปถ่ายรายการต้องมีไปผมเป็น show director ของคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งอะฮะที่จะจัดออนไลน์กัน
อืม อ๋อ
ก็เลยต้องไปพอไปงานศพปุ๊บก็ต้องไปทำงานต่อไปงานศพปุ๊บก็ไปทำงานต่อ
อืม
แต่ในช่วงเวลาที่ทำงานเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าคนจะมองว่าเฮ้ยทำไม ทำไมผมแกร่งจังไปทำงานไหวแต่จริงๆผมรู้สึกว่าการทำงานเนี่ยมันช่วยให้ผมอะไม่ไม่แย่ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าจิตเราไปอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืมนะคะแล้วหลังจากนั้นมีเหตุการณ์อะไรอื่นอีกไหมเพราะว่าเวลาเราเจอเจอธรรมะแล้วเราจะรู้เลยว่า เออมีบททดสอบเยอะเนาะ
ใช่ฮะ
เออ
<laughs> ปีนี้เป็นเป็นปีพีคของผมครับ <laughs> หลังจากหลังจากเสียเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิตไปก็ก็หลังจากนั้นไม่ไม่ถึงเดือนหรือว่าไม่น่าจะเกินเดือนกว่าๆครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ มามาป่วยเป็นโควิดอีก
อืม
ซึ่งเป็นอีกบททดสอบผมยังจำได้อยู่เลยว่าวันที่เกิดเรื่องขึ้นเนี่ยผมยังแบบว่าเหมือนแบบคุยตัวเองแล้วก็คุยกับ <laughs> คุยกับพระเจ้าอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> ว่า ว่าแบบโหนี่มันบททดสอบเราใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าในวันที่เสียตุ้ยไปเนี่ยก็คือเป็นคนที่ใกล้ตัวมากๆคนหนึ่งแล้วแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ถือว่าได้เป็นยอดมงกุฎของความรักครับในชีวิตของเราเราก็แบบคุณพ่อเป็นโควิดแล้วก็ด้วยความที่ว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆผู้ป่วยติดเตียงอะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มามามาเสมอเราก็เลยรู้สึกว่าสุขภาพเขาก็ไม่แข็งแรงอยู่ละ ในในตอนที่รับรู้เนี่ยใจคิดไปไกลมากเลยฮะ
อืม
เป็นช่วงเป็นช่วงที่ คือผมใช้ชีวิตอะสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยมีคือคำว่ากลัว ผมไม่ค่อยจะมีความกลัวแต่ว่าตอนนั้นอยู่สนิทกับความกลัวมากครับ ซึ่งความกลัวมันเกิดขึ้นในภาวะที่ว่ามันยังไม่สิ้นสุดนะฮะ มันเลยรู้สึกว่ากระวนกระวายมันแบบมันมีความนอนไม่หลับก็ข่าวนี้แหละฮะคือแบบรู้สึกว่า
อืม
คุณพ่อคุณพ่อจะโอเคไหมแล้วคุณแม่ล่ะ เพราะว่าเหมือนเหมือนชีวิตผมเนี่ยสิ่งที่เติมเต็มความรักให้กับผมเนี่ยก็คือความรักจากคุณคุณพ่อคุณแม่นี่แหละ ซึ่งแบบรู้สึกว่าถ้าถ้าถ้าหายไปนี่มันน่าจะแบบผมยังพูดเล่นๆกับตัวเองครับว่าโอ้โหถ้าผ่านอันนี้ไปได้ก็เก่งสุดๆแล้วแหละเราน่าจะน่าจะตั้งรับอะไรกับการใช้ชีวิตได้ไปเรื่อยๆแล้วแหละอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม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 ค่ะ
ครับผม แล้วก็ผ่านพ้นมาได้จากการที่ ผมก็อาจจะโชคดีครับที่ว่าว่าคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่ยังยังหายจากโรคนี้ได้
โอ
อืม้
ครับผม
แต่ว่าเราก็ได้เห็นใจเลยเนาะ
ใช่ฮะครับ
อืม
โอ้นั่นที่ศึกษาเรียนธรรมะมาทั้งหมดนี่นะได้มาใช้หนนี้เลยเนาะ
ใช้หนนี้เลยครับ
เห็นเลย
ยิ่ง ชัดเลยครับแล้วก็ยังรู้สึกเนี่ยพอพอพอผมมานั่งคุยกับพี่ๆฮะยังรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันมันย้อนกลับไปขอบคุณวันแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าเราเริ่มต้นจากการที่ว่า
ค่ะ
เราไม่ได้ตั้งใจนะฮะ ไม่ได้ตั้งใจขนาดที่ว่าอยากจะไปเข้าค่ายขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่เรายังรู้สึกว่าในมุมตอนนั้นเรารู้สึกมันน่าจะสนุกดีนะไปเจอสังคมใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อ่า ค่ะ
จากการคิดเล็กๆจนไปเจอการได้คุยกับตัวเองซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นพื้นฐานในชีวิตของผมมาเกือบตลอดชีวิตหลังจากนั้นเลยอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อ่
ครับผม
อืม
าค่ะ
อืมไอ้ความผมฟังตอนช่วงที่ผมคุณคุณพ่อคุณแม่ป่วยอ่ะ แล้วก็ ที่จมอยู่กับความทุกข์อ่ะ
ครับผม
มันผมคิดว่าความทุกข์แบบนี้เป็นความทุกข์ที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดแล้วก็มักจะคิดมักจะคิดไม่ถึง
อืม
คือ เอาความทุกข์ที่มันจบสิ้นไปแล้ว
อืม
และยังไม่เกิดเนี่ยแต่มาสร้างเหตุให้เกิดทุกข์ในปัจจุบัน
อืม
ใช่ไหม
ใช่เลย
ถ้าเราตามไม่ทันเนี่ยเราก็จะจมกับมัน ถูกไหมแต่บังเอิญว่าติ๊กอย่างน้อยที่สุดก็มีฐานเนี่ยที่แหม่มบอกว่ามีเม็ดพุทธะอยู่ในตัวได้ศึกษาเราเรียนเนี่ยมันถึงได้ฟื้นขึ้นมาได้ไงแต่มนุษย์ส่วนมากมักไม่ฟื้นอ่ะ
ใช่ อืม อ๋อ
มันแปลกไหมว่าสิ่งที่ยังไม่เกิดสามารถทำให้เราเป็นทุกข์ได้อ่ะ
โอ้จริงครับ
ติ๊กก็โชคดีก็ยังยังฟื้นขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วใช้คำว่าอะไรนะ ต่อไปอ่ะเดินต่อไปได้อ่ะ
อาครับไปต่อนะฮะใช่
ใช่ไหม เนี่ยนะผมคิดว่าประเด็นนี้น่าสนใจว่าเออธรรมะมันทำให้เราเนี่ยนะอย่างน้อยที่สุดคำเนี่ยมันทำให้เราลุกขึ้นมาไง
ฮะ
ไม่งั้นเราก็คงจะจมอยู่กันนะนะ
จริงครับ
นะ
จมอยู่นั่นนะ
ใช่เลยครับ
มันเหมือนโดนกระแทกแล้วกระแทกเล่าเพราะว่าเพิ่งจะสูญเสียเพื่อนรักไป
เออ
ครับ
แล้วมามีข่าวที่น่าตกใจของคุณพ่อคุณแม่อีกนะมันเหมือนถ้าคนไม่ไม่เคยมีความคิดที่เชิงบวก
อ่า อ่า
ไม่มีคิดเป็นเนี่ยนะคะมันก็ล้มอีกนะ
อ่า
ล้มนานกว่าอีกนะมันเหมือนยิ่งไป
อะไรนะเขาว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
โทษ เออ
ฮะ
เวรซ้ำกรรมซัดใช่ไหม
ใช่
เราเราเรามักจะว่าเหมือนกับคือบอกว่าศึกษาธรรมะแล้วจะไม่มีมีทุกข์ไม่จริงอ่ะมีแต่ฉันจะไม่ทุกข์ต่างหาก
ครับ อะฮะๆๆ
ทุกข์มีแต่ฉันจะไม่ทุกข์
ใช่เลยครับ ครับ
ใช่ไหมหิวไหมหิว
อืม
ยังหิวอยู่นะแต่ฉันไม่ทุกข์กับความหิว ใช่ไหมครับ
ใช่เลย
ผมก็คิดว่าอันเนี้ยมันธรรมะมันช่วยให้เราตรงเนี้ยฮะฟื้น
ใช่ ใช่
ฟื้นตัวได้เร็ว
ใช่แล้วเราก็เดิน
ฟื้นตัวได้เร็วใช่
เออ
เดินออกไปหาของกิน
อ่า อ่าแล้วก็ไปล้มข้างหน้าอีกก็ไม่เป็นไร
เออ
ใช่ฮะ
ธรรมะมันก็คือการฝึกฝนนะฮะ
อืม
ใช่เลยครับ
นะฮะเออ
ค่ะ มันน่าแปลกใจไหมคะว่าตอนที่เราไม่ฝึกธรรมะเนี่ย เราไม่ค่อยเห็นมีบททดสอบอะไรเนาะ
<laughs>
ก็เพราะเราไม่รู้ไม่รู้ไงเพราะเราไม่รู้ไงใช่ไหม ธรรมะมันทำให้เราเห็นไงฮะ
ครับผม
ว่านี่คือบททดสอบ
อ่าฮะ
เพราะถ้าเหมือนก็เหมือนกับว่าเราเหมือนกับพูดโทษนะเหมือนเราทำงานรูทีนอะ
ครับผม
เซ็นชื่อพิมพ์เอกสารทำอะไรแล้วก็ทำงานอย่างเงี้ย นะมันจนกระทั่งแทบไม่รู้ว่าทำงานไงเพราะมันเป็นรูทีน
อ่าครับ
เออ
ใช่ไหมฮะแต่เมื่อไรมีธรรมะปุ๊บ มีบททดสอบ
เออ
เออมาละมันนี้มาละอะไรเงี้ย
หลายคนก็คิดว่าการที่เรามีธรรมะแล้วเนี่ยชีวิตเราคงมีแต่ความสุขความเจริญ
อืม
อ่ะถูกไหม
แต่ทำไมโดนพระสุเข้าพระสอบ
ไม่ แต่ไม่แขกเราทุกคนคือรายการเราเป็นรายการธรรมะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีธรรมะทดสอบตลอดไง
เออเออ
<laughs> อ่าครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องเจออีกไหม
ได้เลยครับ โอ้ก็ก็ก็ ไม่พักบ้างก็ดีครับ
แต่ยังไงก็หนีไม่พ้น
แต่จริงครับแต่คือแบบว่าคราวที่เจอในในคราวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันชัดอยู่อย่างหนึ่งจดเออเราจะคิดว่าเราโชคดีมาตลอดในช่วงหลายๆปีก่อนหน้านี้
ค่ะ
มันจะมีคำหนึ่งเลยผมรู้สึกว่าผมผมชอบชีวิตมากที่ว่าชอบการมีชีวิตมากเพราะว่าเออมันมันก็มันชีวิตมันมีความสุขดีอะไรเงี้ยแต่อย่างปีเนี้ยผมรู้สึกว่าเออมันจริงนะกับเรื่องของการที่เราหนีไม่พ้นแล้วก็ชีวิตมัน
เออ
ที่เขาเคยพูดว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะ
อืม
อืม
มันจริงมากๆเลย ซึ่งผมเลยรู้สึกว่ามันปีนี้มันปีเป็นปีที่ทดสอบผมแหละว่าว่าผมตื่นขึ้นมาแล้วผมยังรักชีวิตแบบที่ปีก่อนๆผมรักไหมซึ่งผมก็ตอบแล้วผมผมรู้สึกว่ายังรักอยู่แหละ
อืม
อืม
รักในแบบที่เข้าใจว่ามันมันอาจจะขมบ้างมันอาจจะเรื่องร้ายๆบ้าง
อืม
แต่สุดท้ายแล้วชีวิตมันก็คือการไปต่อแบบนี้แหละครับมันก็คือมีสุขบ้างทุกข์บ้างเราก็เฝ้าสังเกตแล้วก็ใช้ชีวิตมันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ในเชิงของการปฏิบัติใน เอ่อ ฝึกสติของเราเนี่ย เรา เราใช้แบบไหนคะ
ฝึกสติจริงๆผม <laughs> ผมไม่ใช่คนที่แบบว่านั่งสมาธิหรืออะไรพวกนี้เลยด้วยนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนผมจะมีภาวะของการทำงานที่อยู่กับตัวเองบ้าง
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
ในเรื่องของการเวลาที่เราทำงานใช่ไหมฮะแล้วก็ผมว่าผมเป็นคนคนที่คุยกับตัวเองเยอะฮะ
ค่ะ อ่า
จะมีแบบว่าเหมือนแบบเรามีเสียงในหัวอยู่ตลอดเวลาคุยกับตัวเองว่าตอนนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไงไอ้แบบนี้ใช่ไหมหรือว่าอะไรเงี้ยช่วงนี้มัน
อืม
กำลังทุกข์ใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็จับของมัน
อืม
ในช่วงเวลาที่แบบบางครั้งที่อย่างตอนนี้ผมต้องเริ่มทำงานเกี่ยวกับ วงของ Playground เหมือนเดิมแหละก็จะมีบ้างที่แบบต้องไปดูรูปเก่าๆดูอะไรพวกเนี้ยในภาวะของการที่เราย้อนไปเจอเรื่องเรื่องของอดีตนะฮะที่
ค่ะ
อืม
อย่างที่ที่อาจารย์บอกครับมันก็จะมีบ้างที่แบบทุกข์ที่มันมาจากอดีต
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็เฝ้าสังเกตแล้วจับมันหรือบางทีเราก็ เขาเรียกว่าถ้าถ้าถ้ามัน เยอะไปเราก็พักก่อน
อืม
อืม
แล้วก็แล้วก็เปลี่ยน channel ไปใช้ใช้อีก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 เรื่องหนึ่งอะไรไปก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็แล้วก็แล้วก็รับรู้กับมันก็คือตรวจเช็คตัวเองอยู่
อืม
อื
ตลอดเลยครับประมาณนั้นมากกว่า
มค่ะค่ะ ค่ะก็คือเรียกว่ามีสตินะ
อืม
ใช่ฮะใช่ครับ
มีสติรับรู้ตัวเอง แล้วก็มีตัวเองเนี่ยเป็นกัลยาณมิตร
อ่าใช่เลยครับ
นะพี่ว่านี่สำคัญบางคนเนี่ยต่อให้เรามีเพื่อนมากมายกันแล้วแต่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าตัวของเราเองเนี่ยเอ่อเป็นศัตรูกับตัวเราเองคำว่าศัตรูในที่นี้ก็คือว่าเรามักจะคิดอะไรไปในทางลบนะคะอ้าย
อืมอืม
ไม่ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ว่าตัวเองทับถมตัวเองอะไร
ฉันเลว
เออฉันไม่ดี
ฉันเป็นคนไม่ดี
เออเนี่ยฉันพยายามแล้วดูซิเขาก็ยังไม่เห็นใจฉัน
อ๋อ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่อันนี้เหมือนจริงเลยนะ
<laughs> โอ้
พูดเหมือนจริงเลยอ่ะมันแสดงเก่งมากเลย
อะไรนะ แสดง แสดงได้ดีมาก
จริงๆใช่ไหม
แสดง
ใช่ไหม
อันแสดง
เหรอ
แสดง
เออ
อ่ะจริงนะพอพอ
ครับผม
อืม
นี่คือเรียกว่าเป็นศัตรูกับตัวเองไง
เออเออ
อ่าเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเราไม่มีเพื่อนเลยภายนอกเนี่ย
อืม
ขอคนเดียวคือเราเนี่ยเป็นเพื่อนตัวกับตัวเราเอง
อืม
เราก็สามารถที่จะอยู่ได้
ครับผม
อืม
อืมนะคะเพราะฉะนั้นก็การที่เราอ่ะมีสติและเรารู้จักตัวเองดี แค่นี้ชีวิตเราก็ไปต่อได้ คือเราจะเจออะไรก็เป็นเรื่องปกติของชีวิต
ครับผม
ทุกชีวิตเป็นต้องเจอนะ แต่ว่าเจอแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ได้ประโยชน์
ใช่ครับ
ได้ประโยชน์ที่เราเจอมา ก็วันนี้เห็นไหม นักร้องเนี่ยเขาก็มี
อ่า
สติมีธรรมะ
ครับ
มีหลายสิ่งหลายอย่างนะเดี๋ยวนี้คนในวงการบันเทิงมีคนชอบถามพี่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นคนในวงการบันเทิงเนี่ยชอบมาสนใจธรรมะเยอะมากอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยเขามีปัญหากันมากเหรอ
อืม
เราก็บอกว่าจริงๆแล้วธรรมะเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีปัญหาหรอกนะแต่ถ้าต้องการปัญญาแล้วก็มาปฏิบัติธรรม
อ่า
นะ
ดีเลยครับ
อืม อ่า
วันนี้เราก็ได้รู้จักกับ คุณติ๊กคุณกิตติกรพรสาธิตนักร้องนำของวงเพลงกล่าวใครที่เป็นแฟนหรือว่าวันนี้รู้จักคุณติ๊กเนี่ยนะคะก็อยากจะไปฟังผลงานก็ไปติดตามได้
ครับ อ่
ได้เลย
นะ
า
ครับ
คะโดยเฉพาะปล่อยวาง
เย
อ่า
ปล่อยวางนี่ได้มาจากธรรมะเลยนะ
้ ใช่เลยครับ
อ่า
คนที่อกหักเนี่ยลองมาฟังดูก็จะได้เป็นกำลังใจแล้วก็ไปต่อได้
ครับ อืม อืม
นะคะวันนี้อนุโมทนาขอบพระคุณมากนะค
ครับ อนุโมทนาคร
ก็อนุโมทนา
ะ
ับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับผมฮะ
ค่ะเวลาของรายการธรรมในใจหมดลงแล้วนะคะเราทั้งสามคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวอู้เองเนี่ยทำไมจึงจึงแบบว่าได้มาใกล้ชิดแล้วก็รับใช้ท่านแม่ชีสันสนีคะ
คือรุ่นน้องคนเนี้ย เป็นคนเลือกเสถียรธรรมสถาน
อืม
แล้วข้าพเจ้าเนี่ยไม่รู้จักเลยทั้งเสถียรธรรมสถานและคุณแม่สันสนีแล้วดิฉันก็ขอคุยโวโอ้อวดว่าดิฉันเนี่ยเป็นตัวแทนโรงเรียนในการทำดอกไม้ประดิษฐ์
อ๋อ
อืม
ถักโครเชต์ knitting จัดดอกไม้ everything เลยค่ะ
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นหรือยัง
ใช่ใช่
ดิฉันมีประสบการณ์การปฏิบัติธรรมก็เลยรู้ว่าการปฏิบัติด้วยการเจริญสมาธิภาวนาเนี่ยมันทำให้เวลาที่เรามีปัญหาชีวิตเนี่ยเราจะ balance ตัวเองได้
นี่ขนาดว่าเขาได้ไปขัดเกลาแล้วเนาะหมายถึงว่าสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่นี่ชมหรือด่า
ชม
พอหลังจากที่ท่านจากไปเนี่ยมาถอด square root การทำงานของท่านเนี่ย พบว่าท่านทำทุกอย่างตามที่ท่านสอนนะท่านมีคติว่าคนข้างหน้าคือคนพิเศษสำหรับเรา ไม่ว่าจะน่ารักหรือไม่น่ารักก็ตามจะยังคงมีความรักให้กับเขา